สวัสดีครับ ผมกอล์ฟจาก OHOMAE Channel นะครับ วันนี้พูดถึงเกม laliga สเปนหน่อยนะครับ ผ่านไป 20 นัดแล้วนะครับ อัปเดตกันล่าสุดสถานการณ์การลุ้นแชมป์ barcelona ตอนนี้ก็นำ realmadrid อยู่ที่ 8 คะแนนนะครับ แต่ว่า realmadrid ช่วงหลังเนี่ยปัญหาคือคาริม benzema หลังจากที่เจ็บในเกมกับบาเลนเซียเนี่ยก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยเกมรุกของพวกเขาเนี่ยเป็นปัญหาล่าสุดยิงประตูไม่ได้เจอความพ่ายแพ้ เป้าหมาย realmadrid ตอนนี้อาจจะมองข้ามช็อตไปที่การชิงแชมป์สโมสรโลกเหมือนกันนะครับ นี่คือทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดกับถ้วยใบนี้นะครับ ลงเล่นรอบรองรอบชิง 2 นัด แต่เชื่อว่าเกมรอบรอง benzema เต็มที่น่าจะติดทีมไปเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น กลับจากทัวร์นาเมนต์ใหญ่ตรงนี้เนี่ยเขาจะกลับมาลงเล่นเกมมาดริดดาร์บี้พบกับแอตเลติโกด้วย ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้แอตเลติโกก็พยายามที่จะแย่งพื้นที่4อันดับแรกติด top 4 เพื่อที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ในขณะที่ barcelona สถานการณ์ที่นำ8แต้มตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีของพวกเขาก็ต้องยอมรับว่าแม้ว่าออสมันเดมเบเล่จะมีปัญหาการบาดเจ็บไป แต่ผู้เล่นที่เข้ามาทดแทน ไม่ว่าจะเป็นราฟินยาหรือว่าตรงกลางนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ฟรองก์เคซีเอเนี่ยเข้ามา rotation หน่อย ขุมกำลังของบาร์ซ่า squad depth ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสมากทีเดียวในฤดูกาลนี้ที่จะลุ้นกลับมาคว้าแชมป์ laliga สเปนอีกครั้งหนึ่ง เกม laliga ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ผ่านไป 20 นัดแล้ว barcelona ได้เปรียบ หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร barcelona อาจจะไม่ได้คิดแค่เรื่องของถ้วย laliga เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นี้เกมยูโรปาลีกพวกเขาก็ต้องการกลับมาเป็นแชมป์แม้ว่าจะไม่ใช่ชุดเป็นบอลยุโรปถ้วยใหญ่บอลถ้วยระดับกลาง ผมว่าบาร์ซ่าก็เน้นมากๆสำหรับทีมของชาบี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ OHOMAE Channel สวัสดีครับ